สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน เบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้า ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน FC ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่บ้านเฮา สวัสดีจ้า พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน
บ่สิเมื่อหน้า
ฮะ
บ่สิเมื่อหน้า
ใส่สบายดี
บอกว่าสิเมื่อหน้า
น้องบอสสิไปใส่
บ่สิไปเมื่อหน้า
เอาหันมาว่าหันมาว่า บอสสิไปใส่ลูก
บ่สิเมื่อหน้า
โอ้สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
งาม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 ลูก
สบายดีกว่าลูก
เออเมื่อเห็ดยังลูกอยู่หน้าน่ะ
เมื่อเห็ดของน้ำ
เมื่อเห็ดห้องน้ำ ใกล้สิแล้วล่ะบ่
ใกล้สิแล้ว
มุงหรือยัง มุงหลังคาแล้ว
มุงหลังคาแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่
แหวน
ไปหน้ากับไผลูก
ไปหน้า กับพ่อ
ไปกับพ่อกับไผแน่
ไปกับแม่
เฮ้ยแม่เผาห่านอยู่เพื่อน ลุงที่เด้ลุงที่ไปอยู่บ่
ไป
เออหันมาว่าหันมาว่าลุงที่ไปหรือบ่ลูก
ลุงที่ไป
โอ๊ยไปก่อนแล้ว
ที่ไป
เอ้ยบ่ชิม่วนหน้าอีหล่าได้ลูก
อย่าปุ้นเทไป
อีหล่าไปโรงเรียนเอื้อยบูมได้ลูก
อย่าเอา
ฮะ
เอื้อยบูมไปโรงเรียน
เออเอาป้าสิไปเก็บผักแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
see you again.
เออ น้องบอสสิไปเมื่อนา กับพ่อ โอ้เอาไม้ไปสิไปเห็นยังเนาะเนี่ย บอสสิไปเมื่อหน้า บอสสิไปเมื่อหน้า ปาดป่าผักหอนแหนสมงามแท้ สุดยอดสุดยอด ป้าเม้าสิมาเก็บผักหอนแหนเอาไปใส่อ่อมหอย ไปวัดพี่น้อง สิเอาไปวัดบ้านพละน้องแต่พละ สมงามกระโดดกระดิอาศัยผักหอนแหน กินกับปิ้งเขียดปิ้งกบ อ่อมใส่ปลาดุก ใส่เขียดน้อยใส่กบ ใบมันสิออกแบบ เป็นเหนียวๆในเวลาเราจับ ติดมือนี่เป็นสีเหนียวๆ ผักคนแห้งอยู่ ข้างบ้านพอเลิศ หมากกระถินแก่แล้วบ่เนาะ
คือบอกเอากระซ้ำมาใส่
เอาก็เขาจะยังไปเอา
ยังเป่ากระซาม
ใส่กระซ้ำจังงาม
ป้าผักงามเลย
หลายเด้อหอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว แมงกะเมาะ แมงคั่ว ผักหอมเปาะ ผักบัวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยตื่นมาตะลุกตะลานเลย
ยันบ่ทันเพลมาเด้
ย่านบ่ทันเพล น้ำบ่ได้อาบเลยบ่แพง
ใส่อันนี้เนาะ
โอ้ย
ดีใจนำเนาะ
ดีใจนำ
ดีใจแล้วเฮ้ย
ผู้
ผู้มาสวดมาทำบุญทำทานเนาะ
ใจบุญเนาะ ดีใจนำผู้เพิ่นมาทำบุญผู้เมตตา
มีแห้งเด้อ
บ้านเฮาก็ขอให้บุญทำน้ำสู้
<laughs> สาธุ
แบ่งเบาความทุกข์ความโศกบ้านเฮาเนาะ
สาธุ
บ้านผัดบ้านน้อยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างหาพระกัน
แม่น
หาผ้าละ
หา หาพระละ
หาพระละ
ภาษา
หาบจังจะ
น้ำสู้เด้อ
หาบจังจะว่าซั่นบ้านน้อยเด้
เนาะ
แม่น
มีไก่แปดตัว
ก็ได้อัน
สูบน้อยลมบ่แห้ง
ได้เทศได้จังหันเนาะก็ขอแผ่บุญนำอัน FC ทุกท่านผู้เพิ่นมีใจบุญใจศรัทธาเด้อมื้ออัน
ใจบุญ ทำบุญทำทานเนาะ
วันที่ 17มื้ออัน ทรง
เมื่อถวายเพิ่งเด้อ
ถวายเพิ่งเนี่ยพอ ผู้ใดอยากทำบุญนำมีน้ำมีขนมนมเนยก็ ขอแผ่บุญกุศลนำเด้ออันส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ก็ให้บุญค้ำน้ำสู้เนาะ
ดีมีแห้งเนาะ
อันพอแบ่งบ้านเมืองเฮาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างบ้านพระบ้าน40หลังคา พากันหาทุกสิ่งทุกอย่าง
หาเบิด
มีหยังก็
หาบนัก
หาเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
หา
หาบนัก
มาใส่บ่
ขอแผ่บุญนำผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
ขนาด
โดย
ที่ผู้เพิ่นอยากทำบุญต่อร่วมเฮาอีกก็สาธุ
โอ้ยังมีอีกอยู่
โมทนาน
วันที่16เดี๋ยวเอามาให้อีก
โดย
จ้า
โอ้ยขอบคุณขอบุใจเด้
สาธ
ใจหลายๆเด้อ
อ บุญคำน้ำสู้
เลย
ป้าเมาบ่าวแพงก็คือกันเด้อผู้เป็นสะพานบุญกะ
มีแห้งก็สิ คนเด้อ
สา
สาธุ
เก็บแบบนี้
ธุ
เพิ่นสิเฮ็ด
<laughs>
แกงพอดีเลยพี่น้อง
แม่
โดยแกงใส่หัวผักบัว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาแพงกะสิถ่าย
ไปเด้อยำบ่ทัน
อยู่เฮ็ดกิน ใส่อันผ้าขาวผ้าหน้า
กะทางป้าเมาก็มีผักปังผักหอนแห้เนาะแล้วก็หมักฝักแพงเช้าแพงผักมาบ่มีคนเผาห่านมื้อนี้ หมักฝักเอามาใส่แกงไก่ว่าซั่น ก็ศรัทธา อ้าย แม็กทิวเด้อเนาะซื้อ ขอขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณนำ อ้ายแม็กทิวเอื้อยมานี่ แล้วก็คุณพี่เพชร แล้วก็ เอื้อย บีพวงเนาะศรัทธา ผู้ใจบุญที่โมทนาทานมาขอให้บุญคำนำสู่อยู่เย็นเป็นสุข คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการ แล้วก็พี่น้องชาวบ้านเฮาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง พุละตลอดงานจนสิผ่านไปพุละ สู้ๆไปนำกันว่าซั่น คุ้มบ้านน้อยนี่มี40หลังคาเฮือน
สบายดีพี่น้อง
ป้าเห็นหยัง ฮะ ต้มพะโล้โอ้โห
ยังบ่มีสียังบ่ได้ใส่สีอัน สีเบิ่นเห็นเต้าอันนะ
เออซีอิ๊วซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำลืม
แม่ครัวเฮาต้มพะโล้หม้อบากใหญ่เฮาคิดอยู่ได้ป้า เฮาคิดอยู่ได้ต้มพะโล้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้าวพี่น้องหนึ่งข้าวหม้อบากใหญ่ มาก็เบาแพงมื้อนี้ ถ่ายคลิปก็ใช้เวลาอัน ประหยัดแน่พี่น้อง เพราะว่า น้ำยังนั่งอันนี้ น้ำชา น้ำชานม น้ำชานม
อีมานี่นะมาย่อหมอลงให้ละสาวนี่สิใส่ถ่านนี่
เออ อิ่ม
ย่อหมอลงลงสิเอาถ่านใส่ ไปหั่น
เนี่ย ซอยกันคนละไม้ละมือ อัน หลักๆเนาะพี่น้องเนาะ หลักๆก็สิเป็นคุ้มบ้านโนนสว่างเองมี40หลังคาที่ว่า หาบอยู่ซอยกันอยู่นี่ว่าสั่น เฮาสิพาเบิ่ง เฮาสิพาเบิ่งเวียกงานอยู่ใน นี้ สบายดีเด้อ <laughs> หมัดแล้วเนาะเริ่มหมัดแล้ว เริ่มหมัดแล้ว
หมอได้ยังซัก
หม้อแล้วเนาะ หมัดไปนำ หมัดไปนำอยู่อ่าง สบายดีเด้อเบิดสุคนเด้อ มัดธูปมัดเทียน เป็น บัดนี้เปลี่ยนชื่อเป็นไม้จันทร์มัน
ไม่จัน
ไม้จันทร์ ไม้จันทร์หอม ผู้ทั้งผู้ชายก็สิเฮ็ดอยู่ทางพุ่นพี่น้อง อันนี้ทีมผู้หญิง
สาธุอุปโมทนาบุญนำเนาะ ผู้ที่มาต่อยอดต่อรำเนาะ ทางพอออกรอบ้านแกงแห่เนาะพร้อมด้วยครอบครัว เพิ่นก็ได้มีปัจจุปัจจัยเนาะมาต่อยอดต่อรำมาทำบุญทำทาน เนาะก็มีปัจจัย100 บาท100 บาทเนาะก็สาธุอุปโมทนาบุญนำเด้อพอออกรอเด้อ อยู่บ้านแกงแห่เพิ่นก็ยัง มีจิตใจเลื่อมใสเนาะได้มาทำบุญทำทาน กสาธุอุปโมทนาบุญนำเนาะและกับผู้ต่อมาก็มีทางแม่ออกบุ้มเนาะบ้านน้องแต่ เนาะเพิ่นก็ได้มาอุปโมทนาเนาะมาทำบุญทำทานเนาะของโดยครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่100 บาท100 บาทเนาะกสาธุอุปโมทนาบุญนำเด้อแม่บุ้มเด้อและกับผู้ต่อมาก็มีทางแม่ออกค้อนน้องบ้านน้องแต่ เพิ่นก็ได้มีปัจจุปัจจัยเนาะมาต่อยอดต่อรำเนาะ ทำบุญทำทานเนาะพร้อมด้วยครอบครัวนี่ก็มีปัจจัย100 บาท100 บาทเนาะกสาธุอุปโมทนาบุญนำเด้อเนาะกับเครื่องกินเนาะอาหารการกินนี่ก็มีพร้อมเนาะทางแม่ออกค้อนเนาะกสาธุอุปโมทนาบุญนำเนาะอุปโมทนาเนาะ
คลิปนี้ป้าเมาจะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาแหน่เด้อ
ทำบุญทำทานเนาะก็มีปัจจัยอยู่ 9,000 กี บ 9,000 กีบเนาะกสาธุอุปโมทนาบุญนำเด้อขอออกไว้เด้อ
ยอมือโมทนาสาธุนำกันเด้อนำศรัทธาผู้ใจบุญที่มาโมมาทาน
และกับผู้ที่ห้านี่ก็มีทางแม่ออกตุ๊กเนาะ
ในมื้อนี้เนาะป้าเมาเอามานี่ก็เป็นของอ้าย
บ้านน้องแต้เนาะขอเป็นครอบครัว
แมทธิว
เป็นไปมีปัจจุปัจจัยเนาะมา
แมทธิวเนาะ แมทธิวแล้วก็
ทำบุญทำทานมาต่อยอดต่อรำเนาะมีปัจจัย
เอื้อย มานี่เนาะมานำเบาแพง
95,000 กีบ95,000 กีบเนาะทางแม่ตุ๊กเนาะขอเป็นครอบครัว
แล้วก็ป้าเมาได้นำผักมามอบให้เนาะ ซอยเหลือกัน
สาธุอุปโมทนาบุญนำเด้อแต่กับผู้ต่อมาก็มีทางแม่เกิดเนาะผู้ที่หกนี่เนาะ
ได้อยู่ได้กินพี่น้อง บุญหักษาบุญสุขสุคนทั้ง พี่น้องบ้านเฮาแล้วก็ชาวบ้าน
บ้าน น้องแต่เนาะทางแม่เกิดขอเป็นครอบครัว
หลายๆบ้านเนาะที่มามีส่วนร่วมนำกัน
เนาะมีปัจจุปัจจัยมาทำบุญทำทานเนาะมาต่อยอดต่อรำเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะกับตนเองเนาะ
FC ผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมกันย่อมือโมทนาสาธุนำกันพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี